สวัสดีค่ะ พบกับ MiRyo Family นะคะ วันนี้ MiRyo Family นะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทานข้าวมันไก่นะคะ มีข้าวซอย มีน้ำเงี้ยว มีขนมจีนน้ำยาที่ร้านนัดอร่อยเลิศนะคะ
นาฬิกา
อ่ะเดี๋ยวก่อนเราถ่ายการแต่งตัวพี่มิลาก่อนวันนี้ก่อนยังไงคะ ใส่ถุงเท้าอะไรคะ คุโรมินะคะ กระโปรงสั้น เสื้อลายอ่ะไปค่ะผ่านไปได้ค่ะเอ้น้องเรียวใส่เสื้อใหม่ที่แม่สั่งให้นะคะวันนี้ นี่จริงๆมันมีกางเกงอีกตัวหนึ่งแต่น้องไม่ยอมใส่
อืมสวยจังเลย
โอเคไปค่ะ ขึ้นรถได้
พี่มิลาตอนนี้ไม่อยากไปแล้วนะคะ อยากเล่นกับเพื่อนกำลังงงกันว่าเพื่อนไม่ไปโรงเรียนเหรอ
อ๋อวันนี้เขาหยุดการมีเพื่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
อ้าวปิดค่ะคุณผู้ชมนัดอร่อยเลิศปิดกินอะไรดีกันละทีนี้เคว้งคว้างเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวซอยคุณยายกันค่ะตอนมาถึงแล้วค่ะข้าวซอยคุณยาย ร้านนี้เป็นร้านดังนะคะ คนรีวิวเยอะ ใครมาน่านก็ต้องมาแวะทานค่ะ มาถึงก็เข้าไปจอดมอเตอร์ไซค์กันก่อนเลยค่ะจอดรถเสร็จก็หาที่นั่งค่ะ นั่งไหนดีนะ คุณพ่อบอกนั่งตรงนี้ดีไหม มีไม้โยก เอ๊ะหรือจะนั่งข้างในดีนะอ่ะเดินเข้าไปเลยค่ะ และนี่นะคะเมนูอาหารค่ะ เหมือนจะเป็นอาหารตามสั่งนะคะ ด้านนี้มีข้าวผัดกุ้งข้าวผัดแหนมกะเพราไข่เยี่ยวม้า ด้านนี้จะเป็นเมนูที่แนะนำนะคะข้าวซอยทูโทนข้าวซอยไก่น้ำเงี้ยวลาบหมูคั่ว
ถอดแล้วนะคะ
ก่อนอื่นก็ต้องถอดรองเท้าก่อนค่ะ ร้านนี้จะมีสองโซนนะคะ ด้านนอกกับด้านใน ถ้านั่งด้านในต้องถอดรองเท้าค่ะ เขามีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นเมนูทั้งหมดของทางร้านค่ะ ข้าวซอยน้ำเงี้ยวหมูสะเต๊ะแหนมหมกไก่ไส้อั่วหมูทอดมะแขว่นนะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยว
สั่งอาหารเสร็จแล้วก็มาตักน้ำค่ะ น้ำดื่มที่นี่บริการตัวเองนะคะ
ครับ
อาหารมาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นแหนมหมกไข่นะคะ แล้วก็เกี๊ยวกรอบของเด็กๆนะคะ น้ำเงี้ยวข้าวซอยของคุณพ่อ
กินกินเลยค่ะ
นี่ร้านเนี่ยเกี๊ยวกรอบ
แล้วก็ได้เวลาปรุงค่ะ เวลาเราสั่งข้าวซอยนะคะ เขาก็จะให้ผักกาดดองหัวหอมแล้วก็มะนาวมาให้ค่ะ วิธีปรุงก็ง่ายๆค่ะ บีบมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผักตามลงไปค่ะ
นี่
กินไปได้หนึ่งคำพี่มิลาบอกอยากกินเส้นข้าวซอยด้วยนะคะ น้องเลียวก็ขอด้วยคุณพ่อก็เลยต้องเดินไปสั่งให้ค่ะ
ก็เอาแบบ
แล้วก็กลับมากินต่อค่ะหิวแล้ว
จอกนี่ไหมโอเคนี่
และเส้นข้าวซอยของเด็กๆก็มาแล้วค่ะสองจานนะคะ
เอากินค่ะ สั่งมาแล้วกินนะคะ
และเมนูสุดท้ายของเราวันนี้ค่ะ ขนมปังหน้าหมูนะคะ แม่สั่งมาเองคิดว่าเด็กๆน่าจะชอบค่ะ
พ่อกินหน่อย
น้องเลียวร้องไห้อยากกินโค้กค่ะ
กินโคบ้า ได้ไหม ได้ไหมแม่ แม่ขอโคได้ไหม
ก็แม่บอกว่ากินข้าวให้หมดแล้วเดี๋ยวจะได้กินโค้ก
แม่ขอ ไม่ชอบผักอ่ะ หนูชอบผัก ชอบผัก แม่ฉันไม่ชอบผักเนาะ แม่เขาไม่ต้องเขาไม่ชอบผักแล้ว แม่ แม่มีอะไรอ่ะฉันหมดแล้ว
อ่ะกินยากอีกละ
ละ
แม่ฉัน
จบไหมแป๊บเดียวกินเนี่ย
ฉันอิ่มแล้ว เดี๋ยวกินหมดเลย
เออ กินหมดเลยเออ
แล้วตอนนี้เราก็เช็คบิลเรียบร้อย เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ วันนี้ MiRyo Family ขอตัวลาไปก่อน แล้วคลิปหน้าจะพาไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดน่าน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MiRyo Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อุ้ยอะไรอ่ะ